เพราะวันนี้เนี่ยอ๋อจตุพรมันอย่างนี้อยู่แล้วมันเจตนาให้วุ่นวายอยู่แล้ว ตัวมันเองก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้ หน้าตาดูเอาสิครับหมดแล้ว โหงวเฮ้งก็ไม่มีแล้วฮะ นะบรรยากาศโหงวเฮ้งไม่มีฮะสุดท้ายก็ดูที่ไหนเดี๋ยวก็ว่ากันนะ บั้นปลายสุดท้ายจะไปอยู่อีกทีก็ไม่เป็นไรแล้วครับให้แม่งอยู่ไปเถอะ เห็นแล้วหลายคนเลยครับ อะไรอีกวิชัยดิษฐ์ธนายุทธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์อีกใครต่อใครอีกโอ้โหนี่ก็หักหลังคนเสื้อแดงหมด ได้ดิบได้ดีเพราะเสื้อแดงไปลงสสกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยได้อยากเป็นนู่นก็ได้ได้ตำแหน่งดีๆสมัยนายกยิ่งลักษณ์ สุดท้ายอยู่ดีไม่ได้ฮะ คนเราก็บอกแล้วไงมันไม่พอเพียงมันไม่เพียงพอ นะกระสันอยากได้นู่นได้หนึ่งเอาสองได้ศอกได้คืบเอาศอกไอ้ศอกเอาวาสุดท้ายตัวเองหน้าตาไปดูฮะ ดูไม่ได้เลยสภาพไม่ได้โหงวเฮ้งไม่มี หมดสภาพฮะ กลายเป็นอะไรแล้วอย่างนี้ นะ คิด คนเขากำลังเดือดร้อนกันทำงี้ไอ้นี่พวกนี้โอ้โหจะมาขับไล่รัฐบงรัฐบาล มึงไม่ต้องแล้วครับไอ้คนอยู่เบื้องหลังมึงก็ตอนนี้หนาวหนาวร้อนร้อน คนพวกนี้มันไม่มีอะไรทำฮะชีวิต แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ นอกจากมีผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่มีเราข้อทำด้วยจิตวิญญาณขนาดคนเสื้อแดงสู้กันมาเป็นสิบสิบปีมันยังถีบหัวส่ง มันยังไปเข้ารวมกันอยู่อยู่กับไอ้กลุ่มพวกนกของนกเขาได้ไปอยู่ไอ้กลุ่มอ่าสลิมอยู่กลุ่มนกหวีดได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะครับ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรคนไทยมักจะเข้ามาช่วยกันรักกันไม่เหมือนกับไอ้พวกอัปรีบางคนบางกลุ่ม ที่วันนี้เหยงเหยงกันอยู่ที่แถว รัฐสภาเออไม่ใช่รัฐสภาทำเนียบแล้วก็จะเดินหน้าไปบ้านพิษณุโลกคือจะป่วนไงเอาเวลาที่คุณเขาเจ้าหน้าที่เขามาเนี่ยช่วยคนอยู่เนี่ยที่ตกอยู่ในซากปรักหักพังข้างล่างไอ้พวกนี้ฉวยโอกาส เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาจะได้เหนื่อยมาอยู่ทางนี้อีกนี่เขาเขาเรียกพวกอะไรฮะพวกอัปรีจังไรนะ ไม่ได้รักแผ่นดินไม่ได้รักไม่ได้รักบ้านรักเมืองคนพวกนี้ นะ นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลย ใช่ครับพูดถูกเรื่องนี้ไม่ใช่เวลาการเมืองถูกฮะ เรื่องนี้เวลาคอขาดบาดตายแต่ไอคนที่เล่นการเมืองแบบระยำเองฮะเอาเวลาแบบนี้มาฉวยวิกฤตเอามาเป็นโอกาสทางการเมืองนี่เขาเรียกระยำ ผมบอกให้ นะ ผมอยู่อย่างนี้มาทำงานการเมืองมาทำงานข่าวมานี่ในที่นี้โดยเฉพาะเรื่องพวกนี้เนี่ยการต่อสู้เรื่องเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยอยู่มาอย่างนี้ถ้าจะเห็นหน้าผมเนี่ยผมบอกไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีขึ้นไป ถ้านั่งกันจริงๆนับกันตั้งแต่ถ้าปีห้าสองห้าสามเนี่ย เนี่ย ไล่กันมาสี่เก้าเลยก็ได้ เกือบยี่สิบปีนะสิบแปดปี ตั้งแต่ท่านนายกทักษิณโดนปฏิวัตินั่นแหละ ก็เลยออกมาต่อสู้กันเนี่ย บอกให้ ผมอยู่วงการนี้มาบอกให้ก็ไม่น้อยกว่าใครแล้วแต่ผมไม่ไม่ชอบหิวแสงทำมาโชว์ นะบางคนขึ้นมาโอ้โหแป๊บเดียวขึ้นมาดังทำไปปิดด่านตำรวจไปไปไปถ่ายรูปด่านทำรูปด่านอยากดังงั้น ขอโทษนะรู้สิทธิ์ให้รู้หน้าที่หน้าที่ของตำรวจเขาเป็นเรื่องของเขาใครจะผิดใครจะถูกใครจะรีดไถนั่นเรื่องของเขาเดี๋ยวเวลาโดนแจ้งเขาก็ออกราชการเองแหละ แต่คนเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก เขาก็ทำตามหน้าที่ ไอ้พวกที่ว่านายกโอ้ทำเหมือนเป็นเด็ก ใช้อาวุฒิภาวะนี่แหละคือการทำงาน ไอ้คนที่พูดอะมึงเคยบริหารบริษัทเหรอนายกเนี่ยเขาบริหารบริษัทใหญ่มาก่อนเขาเป็นซี อี โอ นะแหม ไอ้พวกมึงไม่เคยเป็นอะไรไอ้มาร์คเคยเป็นอะไรเคยทำอะไร โอ้ยแต่มาคุยเรื่องไงคาสิโนแล้วมึงบอกเป็นนักเรียนอังกฤษ ไอ้เหี้ยนักเรียนอังกฤษแต่ที่อังกฤษทำไมเขามีคาสิโนอ่ะมึงไม่รู้เหรอแล้วประเทศไทยมีคาสิโนทำไมเดี๋ยวนี้ไปจับมือไอ้ธนาธรทำเดินจับมือกันคุยกันงวดหน้าจะเป็นนายกอ่ะขอโทษมึงฝันไปเถอะ ไม่มีทางหรอกไอ้ฟอร์มเนี่ยจะเข้ามาตีกินส่งหลานก็มาตีกินตีกินพอไอ้พวกนี้โดนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมึงจะมารับรองผมเก่งแน่นอนอ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แม่โธ่ ไอ้ทุเรศ หมดสภาพหมดสมัยแล้วตกยุคไปแล้ว นะ วันนี้เขาไปกันถึงไหนแล้ว เขาไม่มาหรอกไอ้ประเภทไหนอ่าเราต้องผมเนี่ยนอนหลับเลยนอนไม่สบายใจเลยพี่น้องประชาชนถูกทหารยิงเสียชีวิตผมเนี่ยนอนซบอกเมียเลยทุเรศ ปะโถเอ้ย นะอะไรนะคาสิโน เนี่ยคาสิโนเนี่ยมีตัง แสนหนึ่งจะเข้าได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเขาต้องมีเงินฝากห้าสิบล้านนะเขาบอกแล้วคาสิโนสิบเปอร์เซ็นต์คนที่จะมาเล่นก็คนเนี่ยมีเงินฝากฮะดู statement ห้าสิบล้านครับที่ดูเบื้องต้นนะไม่ใช่อยู่ดีไอ้เป๋อไอ้ป่องจะเข้าไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่บ่อนแถวที่โดนจับกันในกลางนาบ่อนแถวทางเขียงนาบ่อนแถวทางไอ้ ไอ้ในโรงงานไอ้ในโรงอุโมอุโมโกดงโกดัง นะแม่อย่ามาพูดเลยเนี่ยเห็นไหมเขาบอกอยากจะเข้าคาสิโนหาเงินสิบล้านให้ได้ก่อนถูกต้องมันไม่ได้หรอกครับเขามีห้าสิบล้านครับห้าสิบล้านนี่คนที่ไหนฮะทั่วโลกฮะเข้ามาประเทศไทยขอโทษนะครับให้เข้าใจด้วยคนไทยนะไม่ต้องไปติดเลยแต่คนไทยทำงานนะมีงานทำนะในในอ่า อิมเพล็กไอ entertain complex นั่นนะครับคนไทยมีงานทำครับ นะครับคนไทยเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ครับเข้าไปเที่ยวในนั้นมีหมดนะครบวงจรมีร้านอาหารมีดนตรีมีคอนเสิร์ตมีกีฬามีอะไรเข้าไปอยู่ไปได้หมดครับแน่ ไม่จำเป็นแล้วครับต้องไปเล่นในนู้นแล้วเดี๋ยวจะแทงอะไรจะเล่นการอ่าเล่นการพนันอ่าเลขหวยออนลงออนไลน์ก็แทงรัฐบาลไงฮะ รัฐบาลเขาก็มาไม่ใช่มอมเมาครับทุกวันนี้ดูดิ เล่นใต้โต๊ะกันเนี่ย เล่นใต้ดินกันเนี่ยบางทีเขาบอกว่าแทงครึ่งจ่ายครึ่งหนึ่งมันยังเล่นกันเลย แทงร้อยหนึ่งจ่ายเขาจ่ายถูกมาจ่ายห้าสิบบาทยังเอากันเลยยังดูได้ให้เจ้ามือเขาแดกไปอ่ะ คิดดูเอาเลยครับคนอยากเล่นน่ะมันเป็นอย่างนี้แทงพันหนึ่งเขาจ่ายห้าร้อย แทงผิดเขาก็กินหมดเลยพันหนึ่ง ยังจะเอาเลยอ่ะ เผลอๆถ้าถูกห้าร้อยเขาไม่จ่ายอีก หนีเห็นไหมฮะแต่ถ้าแทงรัฐบาลเป็นเหมือนสมัยก่อนหวยบนดินจบไหม รัฐบาลเป็นประกันไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่รับไอ้นี่ไม่รับรับหมด แล้วมีเงินจ่ายรัฐบาลเป็นประกันจบพี่น้องประชาชนสบายใจไม่ต้องกลัวเจ้ามือวิ่งหนี เราถึงบอกไงครับวันนี้เราต้องเราต้องช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอาจารย์สุวรรณมาแล้วนะจากเมืองกาญจน์ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่สนหน้าอิฐหน้าพรหมครับผม นะครับนายกเก่งอยู่แล้วครับผมถูกต้องครับ จะมีสักกี่คนครับที่ทำงานได้อย่างนายกหญิงถูกต้องฮะเราต้องให้กำลังใจกัน ไม่ได้อวยครับมันเรื่องจริงครับ นายกแพทองธารเป็นสุภาพสตรีแต่ดูแกทำงานแกอิดโรยแกไงแกก็ไม่ย่อท้อ โดนไอ้พวกตรงข้ามด่าเสียเสียให้หาย ไอ้พวกนั้นก็ปากมันไม่มีหูรูดไงฮะ มือไม่ทำแต่เอาตีนลาน้ำกัน เนี่ยแหละครับก็บอกแล้วไงฮะ คนพวกนี้แล้วมันจะอย่างเงี้ยจะเก็บไว้ทำไมครับผมก็บอกแล้วเวลาผมด่าผมก็ด่าใครบอกอ๋อทำไมเหรอเป็นอะไรผมก็ไม่ได้เป็นญาตินายกหรอกแต่ผมชอบนายก ผมชอบคนตระกูลชินวัตรทำงาน ผมชอบนายกทักษิณ แค่นี้เองชัดเจนดีผมอะ แล้วผมไม่มีแล้วครับว่าจะจะต้องมาอย่างงู้นอย่างนี้ ชอบโดยนิสัยผมชอบมาตั้งแต่การทำงานตั้งแต่สี่เก้าไล่มาเป็นรัฐบาลไทยรักไทย ผมชอบของผม นะครับแล้วผมก็มาก็ไม่รู้หรอกครับอนาคตผมต้องมานั่งเป็นพิธีกรรายการแล้วก็เคยได้นะเป็นพิธีกรในในงานบวชที่ท่านนายกทักษิณไปกับบวชลูกนายกกฤษดาหลีนวรัตน์ผมเป็นพิธีกร เห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าผมเกิดมาผมโชคดีได้อยู่ใกล้ชิดท่าน แล้วก็ได้รู้ได้สัมผัส เหตุการณ์ที่เกิดประเทศไทยมันไม่มีใครแล้วครับมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราคาดไม่ถึง มันไม่มีใครจะรู้ครับเหมือนโควิดมาครับฆ่าชีวิตคนไทยไปเท่าไหร่ แต่คราวนั้นทำไมไม่เห็นมีพวกอย่างนั้นออกมาแล้วครับทำไมม็อบมันไม่เห็นมีม็อบเลยฮะ อ่าสมัยนั้นทำไมไม่มีม็อบมาแม่งกลัวทหารลากคอไงฮะ ไอ้พวกนี้ แต่ทีเวลาวันนี้นะพอเป็นประชาธิปไตยมันออกมาเห่าหอนกัน เห่าหอนกันนะไม่รู้แหกปากกันเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยคนแถวนั้นก็ปวดหัว นะบางทีไปทางไหนผ่านทางไหนร้านค้าเขาต้องปิดนะเขากลัวกลัวเหมือนคราวก่อน นะคราวก่อนเขาเจ๊ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ก็ต้องระวังนะ อยากให้มีคนออกมาเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลแบบนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็มีหลายคนหลายท่านนะครับผมไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องอะเพราะผมดูสองจอนะไม่เป็นไรเราอภัยให้กันเราคนข้างเดียวกันนะผมบอกแล้วผมบอกว่าผมผิดผมกราบขอโทษไปนะครับผมเป็นคนยอมรับนะเพราะผมจัดอยู่คนเดียวมองสองจอมองไปมองมามีพวกมาด่าผมมาด่าอะไรอีกนะต้องเข้าใจผมนะนิดนึงกลับขอไปนะพี่บุญมาคุณบุญมาเรา ให้อภัยซึ่งกันและกัน นะขอขอบคุณครับพี่บุญมาบอกว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมว่านิสัยผมมาเป็นอย่างนี้ ถ้าเพราะว่าผมต้องดูสองจอดูไปดูมาบางทีผมโดนโดนด่าฟรีก็มีอะไรดีแต่ผมเป็นคนชอบตอบโต้นะแต่อันไหนถ้าบอกว่าตอบโต้แล้วผิดแล้วบอกเหตุผลโอ้อันนี้ผมต้องขออภัยนะกราบขอโทษด้วยครับเพราะพวกเราไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันนะเราดูกันอย่างนี้นะวันนี้ก็เห็นกันชัดๆแล้วครับ นะ นะโอเคครับแหมเราคนตรงกันเหมือนกันเลยนะ นะครับเราทำความดีเพื่อชาติคุณราชาวดีบอกว่าประเทศไม่เจริญเพราะมีคนประเภทนี้อยู่พวกถ่วงความเจริญครับคุณชาติถูกต้องฮะหลายคนนะที่มันทำเนี่ยมันเนี่ยตั้งม็อบตั้งอะไรเนี่ย นะผมบอกเลยถ้าไม่นั่นผมไม่ออกมาหรอกแล้วครับนี่ผมต้องออกมานั่งพูดนั่งคุยเพื่อเอาข้อมูลจริงๆเพื่อตอบโต้กับไอ้คนที่ใช้ข้อมูลเท็จกับทางซีกคนเสื้อแดงซีกพรรครัฐบาล โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ผมต้องมาออกมาตอบโต้ฮะบางคนก็ถามว่าแม่งแม่งมีคนด่าผมมึงได้เท่าไหร่มึงได้เท่าไหร่บอกกูได้กูได้หัวใจเว้ยกูได้หัวใจคนไทยเว้ยกูได้หัวใจอ่าทางรัฐบาลเว้ยที่เขาทำงานได้มาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วเว้ย นะบางคนถามแหมยังก็เป็นญาติกับตระกูลชินวัตรบอกดีดิกูไม่ได้เกิดในตระกูลนี้ถ้ากูเกิดกูยิ่งกว่านี้อีกถ้ากูเกิดในตระกูลนี้กูยิ่งกว่านี้อีก แต่นี่ขนาดไม่ได้เกิดในตระกูลกูยังชอบตระกูลชินวัตรเลยชอบเพราะการทำงานชอบการที่เขาทำให้ประเทศไทยแม่งยืนได้ดังได้ระดับโลกเว้ยนะนี่เรื่องจริงไม่ใช่แม่งพวกไอ้พวกที่อัปปีจังไรมานั่งเป็นแล้วมานั่งโทษคนนู้นโทษคนนี้ นะนี่เขาไม่เคยโทษใครเลย เห็นไหมแค่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาดึงจวกทั้งปภทั้งกสทช ทำไมไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส ทำไงเถียงกันไม่ออกเลยบางคนก็ถามว่าให้ยืนเลยชูมือเลยพูดเลย ทำเหมือนเนี่ยบอกเป็นเด็กเอ้าก็ใช่ไงก็ไม่ยอมรับความผิดแล้วก็ชูมือขึ้นมาดิแล้วก็ตอบมา นี่ประเทศเสียหาย